ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้วยความยินดียิ่ง กราบเรียน นางสาวพัชริดา ติยบุตร ตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการ นายธวัช ศรีรักษา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกลาง ว่าที่ร้อยตรีประจักษ์เชื้อคำจันทร์ ตำแหน่งครู ข้าพเจ้า นายธนกฤษ ศรีชมพู ผู้ขอรับการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ครูผู้ช่วย ครั้งที่หนึ่ง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ ประวัติของผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้า นายธนกฤษ ศรีชมพู เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นับถือศาสนาคริสต์ ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ เก้าสิบสาม หมู่สอง ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์ จากวิทยาลัยเทคนิคยโสธร จังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วทบ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติด้านการทำงาน รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านดอนกลาง ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขตสอง ตำแหน่งเลขที่ ห้าสี่หนึ่งเจ็ด รับเงินเดือนขั้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาท รวมอายุราชการ หก เดือน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง เจ้าหน้าที่พัสดุ สอง ดูแลระบบ อี มิต สาม ดูแลระบบอินเทอร์เน็ตในโรงเรียน สี่ แอดมินเพจโรงเรียน ห้า ครูเวรประจำวันพุธ ด้านการสอน รับผิดชอบสอนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้ รายวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี ชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ชั้น ม หนึ่ง รายวิชาค้นคว้าอิสระ ไอ เอส ชั้น ม สอง ถึง ม สาม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุมคอมพิวเตอร์ กิจกรรมแนะแนว องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับ ปฏิบัติตามคำสั่ง แต่งกายสะอาดสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ รวมทั้งเข้าสอนหรือการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ด้วยกิริยาที่อ่อนน้อมถ่อมตน ใช้วาจาสุภาพ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เพื่อให้งานทุกงานบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ สอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตามหลักธรรม พิธีกรรมทางศาสนา เป็นคริสตชนที่ดี และปฏิบัติตนตามจารีตประเพณี สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพครู เหมาะสมกับความเป็นครู ให้ความเคารพและศรัทธาในวิชาชีพครู และปฏิบัติตนเพื่อรักษาชื่อเสียงในวิชาชีพครู สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ในห้องเรียน เช่น สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนใช้พลังงานอย่างประหยัด ผู้เรียนสามารถนำหลักของความพอเพียง คือความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว บนเงื่อนไขของความรู้คู่คุณธรรม ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า จิตวิญญาณของความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ จัดทำ จัดหาสื่อกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความเสมอภาคและความเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน หก มีจิตสำนึกความรับผิดชอบในความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีต่อสังคม มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ยึดหลักคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพยึดเหนี่ยวจิตใจในการปฏิบัติตน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ออกแบบการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน โดยตกแต่งห้องเรียนให้สดใส จัดป้ายนิเทศให้ความรู้ภายในห้องเรียน ส่งเสริมความสะอาดของห้องเรียน สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน จัดโต๊ะให้เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมหรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูทั้งในและนอกสถานศึกษา สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าร่วมมือร่วมใจในการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีความสามัคคีกับเพื่อนครู และมีน้ำใจซึ่งกันและกันในการทำงาน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานต่างๆเหล่านั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อการสอนมัลติมีเดีย สื่อการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ เห็นภาพชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็วเต็มตามศักยภาพของผู้เรียน ข้าพเจ้ายึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณของความเป็นครูอันสูงส่ง และตั้งปณิธานว่า จะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างสุดความสามารถ มุ่งพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน เพื่อให้ศิษย์อยู่ในสังคมโลกได้อย่างมีความสุข และเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ